สวัสดีค่ะชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านค่ะ คลิปนี้คือการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ครึ่งเดือนแรกนะคะ เป็นครั้งที่1ของเดือนสิงหา ให้ผลในช่วงวันที่1ถึง15 สิงหาค่ะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปค่ะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆ ในธุรกิจการเงินที่ต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ แล้วส้มฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ในเรื่องดวงดาวก่อนเนาะ ในเรื่องดวงดาวต้องบอกว่ามฤตยูเข้าที่คุณแหละนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนพันธุค่ะ เพราะฉะนั้นการเงินต่างๆ ภาระต่างๆ ก็จะอยู่กับบรรดาญาติๆพี่น้องครอบครัวหรือในบางคนนะคะ ก็อาจจะได้ลาภผลเงินทองอะไรต่างๆ จากญาติพี่น้องคนในครอบครัวก็ได้ พูดง่ายๆว่าอัดยายซื้อขนมยายนะคะ คือเสียเงินก็คนในครอบครัว ได้เงินก็จากคนในครอบครัวนี่แหละ support นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานยังมาอยู่ในเรือนวินาศยาวๆยาวๆเลยนะคะ ก็หลังจากนี้ไปอีกประมาณแบบครึ่งปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ราหูมาอยู่ในเรือนวินาศนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ย ใครที่ทำงานออนไลน์หรืองานที่เกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆเนี่ยนะคะ หรืองานฟรีแลนซ์อะไรแบบเนี้ย จะค่อนข้างได้รับผลกระทบน้อย ใครที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านอยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย คือเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่บ้านไม่ค่อยได้เจอกับใคร ทำงานที่บ้านอะไรแบบเนี้ยจะได้รับผลกระทบน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของคนที่ทำงานอื่นๆที่ต้องพบปะคนจำนวนมาก ก็อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ต้องปรับเปลี่ยน ในการทำงานไปรับหน้าที่ตำแหน่งใหม่โยกย้าย หรือมีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ ทำธุรกิจใหม่อะไรแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ Strength คือต้องบอกว่า Strength หัวกลับชาวสิงห์ ขึ้นไพ่ชาวสิงห์อะนะคะ อาจจะมีถ้าเกิดว่าชาวพฤษภเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะ หรือเป็นในระดับหัวหน้า เราจะค่อนข้างเป๊ะทุกอย่างเป๊ะ แล้วมันกลายเป็นว่าเราดุเกินไป เราต้องการให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จแบบเข้มข้นมาก จนกลายเป็นว่าเราอาจจะดุไปในสายตาคนรอบข้างนะคะ แต่ถ้าในบางคนที่เป็นอยู่ในระดับลูกน้อง เราอาจจะเจอหัวหน้าที่เป็นแบบเนี้ย เราอาจจะเจอหัวหน้าที่มีความแบบเป๊ะมาก แล้วก็คือแบบเขาไม่ค่อยเอ็นดูเราอะต้องบอกแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเจออะไรแบบนี้ก็ จริงๆเราส้มคิดว่าชาวพฤษภ เจอมาแล้ว แล้วก็สามารถที่จะใช้เสน่ห์ตรงนี้ในการทำให้มันผ่านพ้นไปในแต่ละวันได้ นะคะทำให้มันผ่านพ้นไปได้สำหรับใครที่เจอคนในลักษณะแบบนี้นะ มีไพ่ชาวเมษด้วยค่ะ The Emperor หัวกลับนะคะ ต้องบอกว่าเขาไม่อยากจะยอมคุณหรอกเขา เป็นราศีที่มีอีโก้แหละนะคะ เขาไม่อยากจะยอมหรอกแต่ก็ต้องยอม อาจจะอยู่ในระดับหัวหน้าหรือเป็นคนใกล้ชิดคุณก็ได้นะคะ ก็คือเอาจริงๆแล้ว ในเรื่องของการพบปะพูดคุยหรือเจอหน้ากันวุฒิภาวะของชาวพฤษภในการทำงานถือว่าดีนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่2ถ้วย คุณใช้เสน่ห์ใช้ความเมตตาต่างๆ การพูดดีเจรจาดีทำให้แม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบคุณ ก็ต้องยอมใจคุณตรงนี้นะชาวพฤษภ นะคะ ก็ต้องยอมใจนะในความที่แบบ คุณเอาน้ำเย็นเข้าลูบ คุณรู้ว่าใครคิดไม่ดีอะไรกับคุณยังไง แต่ว่าคุณก็ไม่ชอบหรอกให้มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าคุณก็แก้ไขสถานการณ์ด้วยการที่ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อ นะ เพราะฉะนั้นงานมันก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกอย่างเลยเอาจริงๆนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับในเรื่องของอาหารและน้ำเนี่ยได้ผลดีมากๆเลยนะคะ หลายคนคิดที่จะหางานใหม่หรือทำธุรกิจใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องรอเวลานะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรายังหาช่องไม่เจอว่า เราจะเอาเวลาไหนไปทำหรือ เงินทุนล่ะอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างมันยังไม่เข้า มันยังไม่ลงล็อก มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันอยู่ในความคิด นะคะ โปรเจกต์ใหม่อะไรต่างๆ มันยังอยู่ในความคิดอยู่เลยอ่ะ มันยังไม่ออกมาเป็นรูปธรรมในช่วงนี้สักเท่าไหร่ นะคะ งานหลายๆอย่างก็ค่อนข้างหนักนะ 3ดาบ นะคะ ทั้งเรื่องคนที่เราไม่ได้บอกใครนะ ทุกอย่างเราทำเหมือนกับว่ามันปกติ รวมถึงงานที่มันหนัก ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพอะไรต่างๆ ที่อาจจะส่งผลนะคะ ทำให้ ในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ทำงานที่มากกว่านี้เนี่ย มันอาจจะค่อนข้างที่จะแบบ หาคนช่วยก็ยากอะไรแบบนี้ ถ้าต้องทำเองอ่ะ มันก็ลำบาก นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ The Hermit หัวกลับ ในบางคนต้องบอกว่า ในช่วงกลางเดือนต้องระมัดระวังการโดนหลอก นะคะ โดนหลอกในเรื่องอะไร เข้ามาตีสนิท เป็นการเข้ามาตีสนิท นะคะ ในเวลาที่เรา เหมือนเราไม่มีคนช่วยแล้วเขาเข้ามา แต่ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการมาล้วงความลับหรือว่าไม่จริงใจกับเราอะค่ะ อันนี้ให้ระวัง มีขึ้นไพ่ชาวกันด้วยนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีเนาะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการทำงานโดยตรงนะคะ นะ เพราะว่าบางทีมันเหมือนกับ คนที่ยิ่งเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วต้องเป็นหัวเรือใหญ่อะ แล้วถ้าเกิดสุขภาพเราอะไม่เต็มร้อยอะ อันเนี้ยคือต้องรีบไปเช็คเพื่อให้ไปเช็คแล้วก็พักผ่อน เพื่อให้ร่างกายมันสามารถฟิตแล้วก็กลับมาทำงานได้เยอะอีกครั้งนะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินก็ต้องระมัดระวังการโดนโกง บางคนโดนไปแล้วป่ะ ขึ้นไพ่เหมือนหลายคนโดนไปแล้วเลย นะ ระมัดระวังการโดนโกงเงิน เดี๋ยวอาจจะโดนอีกนะ อย่าไปเชื่อใจใคร นะคะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยแลดูพูดดีมาก แลดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆด้วยนะคะ แต่ว่า ห้ามเชื่อใจใครในเรื่องเงินเด็ดขาดเลย มีคนจ้องโกงอยู่อะ <laughs> นะคะ แล้วก็ในเรื่องเงินส่วนใหญ่เสียเงินไปกับเรื่องอาหารการกินมากกว่า อาจจะชวนคนรักหรือคนในครอบครัวนะคะ ไปทานอาหารไปอะไรอย่างเงี้ย น้ำหวานอาหารเนี่ย เสียเงินตรงนี้เยอะ แล้วก็บางทีมีเรื่องของสุขภาพ นะคะ สุขภาพที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วย บางคนเนี่ย มีโรคนะคะ ที่เหมือนกับว่าจะหายแล้ว แต่เราเกิดประมาท แล้วกลับไปเป็นอีก ก็ต้องเสียเงินไปหาหมออีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะ พักฟื้นให้ยาวๆ จะได้ทำงานต่อได้ยาวๆนะคะ มาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพนะคะ ออฟฟิศซินโดรมค่ะ บางคนมีโรคหัวใจอักเสบกล้ามเนื้ออะไรไปเช็คนะคะ เพราะว่าบางทีหัวใจกับการอักเสบกล้ามเนื้อ มันใกล้เคียงกันอะนะคะ ในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยหลังไหล่อะ บางทีเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะ มันเป็นโซนเนี้ย นะคะ เข่าด้วย มีเข่าแถมมาด้วยอะ The Fool มีเข่าแถมมาด้วยเห็นไหมคะ ระวังเข่า Heat stroke เจอแดดมากๆนะคะ เป็นลมได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า อุ๊ย ฉันจะต้องเข้มแข็งต้องสตรองนะ เราต้องดูความไหวของตัวเองด้วย ชาวพฤษภ เข้าใจนะว่าใจอึดมาก แต่ต้องดูร่างกายเราด้วยนะ บางทีอายุเยอะมากขึ้นเราก็จะไปอึดมากไม่ได้นะคะ ต้องดูความไหวของร่างกายเนาะ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ว่าใครจะว่าเราอ่อนแอหรือว่าไง แต่ว่าเราต้องทำอะไรก็ได้ให้ตัวเราไม่ต้องไปเสี่ยงอะ รักษาสุขภาพไว้ก่อน The World นะคะ หินปูน อาการน้ำในหูไม่เท่ากัน มึนหัว หินปูนหลุดอะไรอย่างเงี้ย ระวังนะคะ ถ้าหินปูนหลุดหรือว่าอะไรแบบนี้มันจะมึนแล้วก็ ต้องไปพบคุณหมออะค่ะ เพื่อที่ จะเอาเขาเข้าที่เนาะ เอาหินปูนเข้าที่นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ พลังงานโชคลาภจะมาจาก ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือเป็นคนที่มีลักษณะขยันมาก ทำงานหนักที่อยู่ใกล้ชิดคุณเป็นคนขยันละเอียดรอบคอบเป็นคนตั้งใจทำงานที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ สัตว์เลี้ยงก็ได้นะ สัตว์เลี้ยงได้นะ นะคะ Nine of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบมีโรคเรื้อรังหรือนอนไม่ค่อยหลับที่อยู่ใกล้ชิดคุณ จะนำโชคลาภมาให้คุณ เขานอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเขาฝันบ่อยเปล่า ฝันเรื่องเลขหรือเปล่า <laughs> <laughs> เอาบางคนฝันจริงๆนะนะคะ ลองถามเขาดูว่าเวลาที่นอนไม่หลับฝันไหม นะคะแต่ให้ดูแลสุขภาพเขาด้วยเนาะนะคะ ประมาณนี้เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคได้ 7 1 แล้วก็ 9 นะคะ เลขนำโชคชาวพฤษภนะ 719 719 นะคะ มีมาจากชาวกันด้วย 719 นะคะ โอเคนะ มาดูกันที่ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรนะคะกับ ชาวพฤษภบ้างนะคะ สักครู่นะคะ โอเค ชาวพฤษภนะคะ ไพ่ Oracle แนะนำว่า ใบแรกบอกว่าArchangel ชามูเอล นี่ เขาบอกว่าให้อยู่ในที่ที่ให้รักษาความสัมพันธ์อะคือ relationship อะนะคะ ให้ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพ หรือเอาจริงๆให้ดูแลสุขภาพอะช่วงเนี้ย สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกาย ทำงานร่วมกับคนที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมันดีต่อสุขภาพใจกาย อย่ากดดันตัวเองเกินไป ผ่อนคลายบ้าง ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรไปเช็คบ้างนะคะ เห็นอะไรผิดปกติเราต้องรักษาหัวใจนะ ต้องรักษาหัวใจ รักษาสุขภาพใจกาย ทั้งใจทั้งกาย อย่าให้งานมันบีบเราเกินไป อย่าให้งานอะไรที่มันเป็น toxic มันอยู่กับเรานานๆ ถ้ามีทางเลือกใหม่ที่มันดีต่อร่างกายต่อสุขภาพเรายาวๆจะดีกว่า ต้องบอกแบบนี้นะคะ เอาสุขภาพไว้ก่อนใดๆ ใดๆ คือสุขภาพไว้ก่อนจ้ะนะคะ ใบที่2คือ Power of Angels เวลามีปัญหาอะไร ปรึกษาคนรอบข้างได้นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีคนตัวเป็นๆด้วย ที่คอยคุ้มครองคอยดูแล ให้คำปรึกษาคุณได้ นะคะ คุณมีเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องหรืออะไร เวลาคุณมีปัญหาคุณปรึกษาพวกเขาได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาคุณมีปัญหาใดๆก็คือ อย่าเก็บ ไว้เองคนเดียว ลองพูดคุยลองถามไถ่นะ อาจจะได้แนวคิดไอเดียใหม่ๆ หรือการแก้ปัญหาดีๆก็ได้ประมาณนี้ มีคนพร้อมช่วยเหลือคุณค่ะนะคะ เป็นเรื่องของพลังงานน่ะ ของนางฟ้า พลังงานนางฟ้า พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจากคนที่เขารักคุณนะคะ Eyes of Love นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ คือ มีความเมตตา มีความเมตตา มีคำพูดนะคะ มีคำพูดที่เจือไปด้วยความเมตตา มีดวงตาแห่งความรัก มีหัวใจที่มีเมตตากับคนที่ดีกับเรา ดอกจัน กับคนที่ดีกับเรา มีคำพูดดีๆกับคนที่เขาดีกับเรา หรือคนที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเราเลย เรามอบสิ่งดีๆให้เขาไปก่อน แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้สิ่งดีๆกลับมา เราถึงชักกลับ ให้เป็นผู้มอบให้ก่อน นะคะ เราไม่ต้องรอว่าเวลาเจอใครใหม่ๆแล้วรอให้เขาให้มาก่อนเราให้ไปเลย โดยที่ไม่ต้องคาดหวัง แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้เราตอบเราก็บ๊ายบาย เราก็ไม่ต้องยุ่งกับเขาแบบนั้นนะคะ คืออุเบกขาให้เป็น นะวางเฉยให้เป็นแต่ให้ระวังหลังไว้บ้าง แล้วก็ สำคัญเลยคือมอบพลังงานบวกและสิ่งดีๆให้กับตัวเองก่อน เอาให้มันเต็ม เอาให้มันเต็มกับความรู้สึกพลังงานความหวังพลังใจในเชิงบวกนะ เอามันมาใช้กับตัวเองก่อนเพื่อให้มีพลังใจในการทำงานทำเงินให้ประสบความสำเร็จต่อไปและ ทีมที่เขาดีกับเรา คนที่ทำงานบริวารทีมที่เขาดีกับเราอย่าไปจี้เขามาก เขาช่วยเหลือเราเยอะอย่าไปจี้อย่าไปกดดันเขาเยอะ แม้ว่าเราจะใจร้อนอยากสำเร็จเร็วๆแต่ว่า ต้องรอไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกลกว่าค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภทุกคนนะคะ มีความสำเร็จก้าวหน้าในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ